หุ้น EA เจอทางรอดใหม่ หลังบริษัท SPBL Holding จำกัด ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่ง ได้โอนหุ้นจำนวน 190 ล้านหุ้น หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 5% ให้แก่บริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ส่งผลให้น้ำตาลราชบุรีรั้งอันดับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 5 ของ EA ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าระบุว่า บริษัทน้ำตาลราชบุรีก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2528 ด้วยทุนจดทะเบียน 100 ล้านบาท และเพิ่มมาเป็น 200 ล้านบาทในปี 2541 มีกลุ่มอรุณานนท์ชัยเป็นผู้ถือหุ้นหลัก ปัจจุบันบริษัทมีมูลค่ามากกว่า 3,632 ล้านบาท และเมื่อรวมมูลค่าบริษัทที่ลงทุนทั้งบริษัทหลักและบริษัทย่อย รวมแล้วมีมูลค่าสูงถึง 5,344 ล้านบาท นอกจากธุรกิจน้ำตาลแล้ว น้ำตาลราชบุรียังประกอบธุรกิจอื่นๆ เช่น อสังหาริมทรัพย์ การเงินการลงทุน ธุรกิจบริการ และธุรกิจด้านพลังงาน การเข้ามาถือหุ้น EA ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการขยายการลงทุนไปสู่ธุรกิจด้านพลังงาน โดยการนำเอาประโยชน์พลอยได้จากอุตสาหกรรมน้ำตาล มาใช้ในการผลิตพลังงาน สิ่งที่ต้องมารอติดตามดูกันต่อ คือการเข้ามาของกลุ่มน้ำตาลราชบุรีในครั้งนี้ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ EA ไปในทิศทางใด